ก่อนรับชมฝากกดติดตามช่อง Surtee สามหกศูนย์ ด้วยนะครับ พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ช่อง Surtee สามหกศูนย์ ก็ยังคงอยู่ในฮอลล์เจ็ดนะครับ อีกงานหนึ่งนะฮะ เป็นงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบสาม จัดมาเป็นครั้งที่ สี่สิบ ถือว่าประสบความสำเร็จรับต้นปี สองพันยี่สิบสาม เลยทีเดียวนะครับ ทำเอาตลาดมือถือคึกคัก ภาพรวมจากการจัดงานครั้งนี้นะครับ เท่าที่ผมติดตามเนี่ย มียอดเงินสะพัดภายในงานมากมาย คือรับต้นปีผู้เข้าชมงานส่วนใหญ่นี่จะพุ่งเป้าไปที่สมาร์ทโฟน รุ่นเรือธง ตัวใหม่ตัวท็อปกันทั้งนั้นนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัว และก็มีการจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ โอจากโอเปอเรเตอร์จากค่ายมือถือต่างๆ นอกจากนี้ผู้เข้าชมงานยังให้ความสนใจกับสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตต่างๆ ที่มีโปรโมชั่น ลดล้างสต็อกกันก็มีแข่งขันกันอย่างหนักนะครับ รวมไปถึงการจัดโปรโมชั่นสุดร้อนแรงของ iPhone ซึ่งก็นับว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับ ผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าในราคาที่ลดลงจากเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra และ OnePlus สิบเอ็ด ห้าจี ต้นปี ยอดสะพัดมากมาย ยอดขายดีมากนะครับ เขาเลยประกาศงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะ จัดกันวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ก็ที่เดิมที่นี่แหละครับ ปกติงานใหญ่ขนาดนี้เราจะหาดูได้ตามต่างจังหวัดไม่มีแน่นอนนะครับ ทีมงาน Surtee สามหกศูนย์ ก็เดินทางมากรุงเทพนะครับ มาเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆที่ช่องของเราได้รับชมกันนะ ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดต้นปี สองพันยี่สิบสาม ก็ว่าได้ มาพร้อมกับพันธมิตรสุดแกร่ง ในวงการมือถือ บริษัทคู่ค้า ในการจัดงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถือเป็นมหกรรมโทรศัพท์มือถือที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า เอ่อ ที่ผ่านมานะฮะ อยู่ในฮอลล์เดียวกับ อี วี Expo Bangkok Thailand นะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปไปแล้ว ติดตามชมกันได้นะครับ อันนี้พามาดูบรรยากาศกันอย่างแท้จริงนะครับ
Like that. Yeah. I'll be waiting, I'll be waiting till you're ready. Yeah, yeah. I wait as long as it takes. I'll be waiting, I'll be waiting till you're ready. Yeah, yeah. Cause I see the way you're winning. You got something that inspires everyone
นี่ดูสิครับ จอใหญ่จอยักษ์
You got
โอ้ขนกันมา present กันนี่ของมุมซัมซุงสัมผัส เอส ยี่สิบสาม เอ่อ ก็เป็นเรือธงของเขานะครับ ก็เท่าที่ผมสังเกตการและถ่ายบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมชมเนี่ยดูสิครับ คนเยอะมาก นี่ครับตรงนี้เป็นไฮไลท์ของเขาซัมซุงนะเขาบอกว่าอยากเห็นกระต่ายไหมดูสิครับที่ลูกโลกนะฮะที่ลอยอยู่สีส้มๆนั่นแหละครับ เอามาซูมกันเลย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ดูสิครับ ซูมไปเลยคุณจะเห็นโน่นนะฮะกระต่ายตัวน้อยนะครับบนดวงจันทร์นะโอ้โห ตรงนี้ผมดูแล้วก็แม่ก็ประทับประทับใจนะ ดูสิครับขยายไปเลยร้อยเท่า ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่อง SurTee สามหกศูนย์ แล้วเราค่อยพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไป อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ปีนี้ตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งพัน Subscribe นะครับ ช่วยกดกันหน่อยเด้อ ขอบคุณมากครับ
With the wise, give 'em warning, don't let yourself be restrained. Own yourself and just walk away, away, away. Yeah, yeah. Just one look in your eyes, and I know I found who I'm looking for. It's the way that you smile that captivates my mind. Cause I see the way you're winning. You got something that inspires everyone who's lost their vision. You got something that everyone is craving. I'm just wishing I can be with you. I feel like I need you in my arms. It's something about.